ก็คือถ้าใครแบบว่าปล่อยว่าวแล้วตกน้ำคนก็ต้องโดดน้ำด้วยเข้าใจนะ
ครับ
หนึ่งสองสามปล่อยเลยวู้เป็นไงครับเป็นไงเฮ้ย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 ไป วิ่ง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  สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องๆหนูๆกับปูเล็กทุกคนด้วยนะครับวันนี้ครับผมนี่เดี๋ยวจะมาเล่นเกมเอ่อปล่อยว่าวข้ามสระน้ำนะครับดูสระน้ำโอ้โห เขียวๆเลยครับผมก็คือถ้าใครแบบว่าปล่อยว่าวแล้วตกน้ำคนก็ต้องโดดน้ำด้วยเข้าใจนะ
ครับ
ไปถ้าพร้อมแล้วเราไปชมกันเลย นี่ครับผมพี่ๆมาดูกันเลยนะครับนี่เป็นเกมปล่อยว่าวข้ามสระน้ำครับผมนี่ใครจะเป็นคนเริ่มก่อนยกมือน้องวีระนั่นเองดูครับผมตำแหน่งวิ่งว่าวจะอยู่ตรงนู้นครับผม ดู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 โอ้โห นี่ครับวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว น้องต้นกล้ามั่นใจไหมว่าจะข้ามสระน้ำได้วันนี้
มั่นใจครับ
มั่นใจนะ <laughs> เดี๋ยวมาดูเดี๋ยวมาดูมั่นใจไม่มั่นใจ อ้าวพร้อมยังชูไม้ชูมือหน่อยเร็วถ้าพร้อม ชูไม้ชูมือหน่อยอ่าพร้อมครับผมอ่านะครับพี่ๆก็คือแบบว่าผมจะเป็นคนปล่อยให้เซียนว่าวนะครับนี่อ่าถ้าพร้อมแล้วก็ส่งเสียงเลย <laughs> เฮ้ยทำไมเป็นอย่างนั้นอ่ะอะไรวะ ถ้าพร้อมแล้วก็โดดเลยหนึ่งสองโอ้เรียบร้อยครับผมอ่ะนะครับพี่ๆก็คือแบบว่าเรียบร้อยครับผมครั้งแรกของเซียนว่าวครับผมนี่ <laughs> ขนาดเซียนว่าวยังพลาดครับผมนี่เอ่อน้องต้นกล้ามั่นใจใช่ไหม
มั่นใจครับ
อ่ามั่นใจครับผมน้องต้นกล้ามั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมโอ้โหไหนมาดูสภาพว่าวหน่อยดิเอาไปพึ่งแดดน่าจะแบบยังเล่นได้อยู่ครับผมนี่อ่านะครับตัวที่สองครับผมนี่เดี๋ยวจะเป็นน้องต้นกล้านะครับในการปล่อยข้ามสระน้ำวันนี้ครับผมดู น้องต้นกล้าวิ่งไปแล้ววู้ อ่านะครับพี่ๆก็คือแบบว่าคิวที่สองนะครับนี่ของน้องต้นกล้าครับผมเดี๋ยวผมจะปล่อยให้นะครับนี่อ่าเดี๋ยวมาดูนะครับนี่ไม่รู้ว่าจะข้ามสระน้ำไม่ข้ามนะครับส่งซิกหน่อยเร็ว หนึ่งสองสามไปไปแล้ววิ่ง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 โอ้โห เรียบร้อยเดี๋ยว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 ถ้าพร้อมแล้วก็โดดเลย วู้ อ่ะนะครับพี่ๆก็คือคิวที่สองเรียบร้อยครับผมไม่เหลือครับผมนี่ โอ้โห ไม่รู้ปล่อยยังไงครับผมไม่ข้ามสระน้ำเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูนะครับโอ้โห นี่ครับผมผ้าล่มครับผมนี่โอ้โหยังใช้งานได้ปกติครับผมนี่แค่ไปตากแดดนิดเดียวครับผมอ่ะนะครับพี่ๆเอ่อมาดูว่าวสองห้องนะครับทีนี้นี่ครับผม สองห้องสีดำเดี๋ยวผมจะเป็นคนปล่อยเหมือนเดิมครับผมนี่นี่น้องเติ้ลเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับนี่ครับผมตำแหน่งปล่อยว่าวสองห้องนะครับนี่ถ้าพร้อมแล้วก็ส่งซิกเลยนะพร้อมยัง หนึ่งสองสามไป วิ่ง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  วู้ เฮ้ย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  โอ้โห ผ่านครับผมผ่านผ่านโอ้โห ถือว่าผ่านนะครับนี่ ผ่านไปได้ยังไงครับผมดูโอ้โหโชว์หน่อยโชว์หน่อย
Okay.
เรียบร้อยครับผม อ่าหางโดนไม่เป็นไรครับผมถือว่าผ่านนี่ครับผมพี่โอ้โหว่าวสองห้องขึ้นอย่างดีเลยครับผมโอ้โหข้ามสระน้ำไปแล้วเดี๋ยวไปสัมภาษณ์สักหน่อยครับผมนี่ครับผมน้องเติ้ลโอ้โหเดี๋ยวมาสัมภาษณ์หน่อยดูดูดูเช็คเช็คสภาพหน่อย
Okay.
ไม่ตกน้ำแน่นะ ไหนไหนไหนยืนเช็คหน่อยดิโอ้โหให้ดูกันชัดๆเลยครับผมนี่ โอ้โหไม่เปียกน้ำสักหน่อยหางหางเปียกใช่ไหม โอ้โหหางเปียกนิดเดียวครับผมนี่ อ่ะนะครับพี่ๆก็คือน้องเติ้ลได้ปล่อยว่าวสองห้องข้ามสระเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ให้ดูไม่เปียกครับผมไม่เปียกคิวต่อไปน่าจะเป็นคิวผมแหละทีนี้ดูดูสองคนนั้นเซียนว่าวกับน้องต้นกล้าครับผมเรียบร้อยมาเดี๋ยวมาชมกันเลยครับอ่ากำลังเตรียมว่าวจุฬาอยู่ครับผมนี่ว่าวจุฬาสนูใต้นะครับสนูริบบิ้นใต้ครับผมนี่ครับผมคิดว่ายังไงผมก็ไม่ได้โดดนะวันนี้น้องต้นกล้าว่าไงคิดว่าพี่จะได้โดดไหมวันนี้สัมภาษณ์หน่อย
ได้ครับ
อ่านะครับพี่ๆเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับนี่ช็อตเด็ดครับผมคิวสุดท้ายดูว่าวจุฬาน้องต้นกล้าเห็นไหม อ่าเดี๋ยวนะขยับอีกขยับอีกเอออย่ามาใกล้ดิเออหนึ่ง สองสามไปเลย ไม่เหลือครับผมไม่เหลือไม่เหลือโอ้โห โอ้โหดูครับผม ไม่เหลือนะครับนี่ โอ้โห ดู เปียกแค่นี้ใช่ไหมเปียกแค่นี้แต่มันเหลือแค่นี้ไม่เปียกพี่ก็จะเหลือแค่นี้นะไม่เปียกโอเคไหมโอเคนะดูครับผมโอ้โห มาเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับจะโดดน้ำแล้ว มาดู เป็นไง โอเคไหม
เดี๋ยวครับ
โอ้โหถือว่าผ่านนะ
ครับ
โอ้โห อ่ะนะครับพี่ๆเดี๋ยวมาดูการปล่อยว่าวรอบสองนะครับนี่ให้ดูอีกมุมนึงครับผมนี่น้องต้นกล้าจะเป็นคนปล่อยก่อนนะครับนี่ครับน้องเติ้ลเป็นคนเอ่อสาวเชือกครับผมนี่เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับอ่านะครับมาดูน้องต้นกล้าปล่อยว่าวครั้งที่สองนะครับนี่อ่าไม่รู้ว่าจะขึ้นหรือเปล่านะ อ่านะเดี๋ยวส่งสัญญาณให้ หนึ่งสองสามปล่อยเลยวู้ วู้เป็นไงครับเป็นไงเฮ้ยเฮ้ย
Okay.
เฮ้ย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 โอ้โห ถือว่าผ่านครับผมถือว่าผ่าน ให้ดูกันชัดๆไปเลย โอ้ไม่รู้ว่าเป็นที่คนสาวเชือกหรือเป็นที่คนปล่อยนะครับนี่ นี่ก็ผมน้องต้นกล้าโอ้โหเดี๋ยวมาสัมภาษณ์หน่อย เป็นที่คนปล่อยว่าวหรือเป็นที่คนสาวเชือกเมื่อกี้น่ะ
เป็นคนสาวเชือกครับ
เป็นที่คนสาวเชือกเนาะโอ้โหคนปล่อยว่าวก็มีส่วนแหละมาดูเซียนว่าวเป็นคนปล่อยนะครับทีนี้นี่ก็ผมให้พี่ให้ดูเลยนะครับนี่ อ่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวส่งเสียงบอกนะ พร้อมยังพร้อมยัง อ่าพร้อมแล้วใช่ไหม อ่าเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ หนึ่งสองไป วู้ เฮ้ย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  โอ้โห น้องต้นกล้าครับผมเกือบแล้วเกือบแล้วถือว่ายังไม่ผ่านนะครับเมื่อกี้นี้ตกน้ำไปแล้วครับผมดู ให้ดูสภาพครับผมโชว์หน่อยน้องเติ้ล โอ้โหดูครับผมโอ้โหน่าจะเปียกช่วงนี้นะใช่ไหมลงช่วงนี้ครับผมนี่เปียกอยู่ครับผมโอ้โห <laughs> นี่ครับผมอักขระเต็มเลยครับผมนี่
Okay.
นี่ครับผมพี่ๆมาดูกันเลยนะครับนี่บทลงโทษครับผม เอานะถ้าพร้อมแล้วกระโดดเลยวู้ อ่านี่ครับผม <laughs> เอ่อพี่ว่าคนสาวเชือกน่าจะโดดด้วยนะ <laughs> เอานะเอามาดูครับผมนี่บทลงโทษครับผมคนสาวเชือก เอานะเอานะเตรียมตัวดีๆหนึ่งสองสามลู เรียบร้อยครับผมอ่ะนะครับพี่ๆนี่ครับผมโอ้โหคนสาวเชือกครับผมนี่โอ้โหเรียบร้อยครับผมไม่เหลือสักคน เปียกน้ำหมดครับผมเกมนี้ถ้าใครทำว่าวตกคนก็ต้องตกด้วยครับผมนี่ นะครับพี่ๆก็คือคลิปนี้เป็นคลิปแบบว่าสนุกสนุกนะครับนี่ อ่าปล่อยว่าวข้ามสระน้ำครับผมถ้าใครแบบว่าทำว่าวตกสระน้ำก็จะได้โดดน้ำอย่างนี้ครับดูสภาพเป็นไงเซนว่าวโอเคไหม
ครับ
เย็นดีใช่ไหม
ครับ
อ่าถ้าพี่ๆเพื่อนๆน้องๆหนูๆกับปู่เล็กทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ใช่กดแชร์ไม่แน่ใจให้คอมเมนต์นะครับผมกับช่องเพชรสกูแล้วเจอกันใหม่ โดดน้ำแล้ว อ่านี่ครับผมนี่จะเป็นการเล่นเกมแบบว่าเผชิญหน้านะครับนี่ใครหัวเราะคนนั้นโดนเอ่อขี้โคลนป้ายหน้าครับผมมาเอามาดูกันนะครับเอาติดว่าวเลยนะ ใกล้ๆกันเลยนะหนึ่งสองสามว่าว ล้มล้ม เอาโดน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 อ่าเซียนว่าวโดนครับผมอ่าโชว์หน้าหน่อยโชว์หน้าหน่อยโชว์หน้าหน่อย